สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลมาดูกันนะคะว่าในเดือนตุลาคมนี้นะจะเกิดอะไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้มีดวงดาวพระเคราะห์ที่ยกย้ายราศีถึง3ดวงนะคะ ดวงแรกนะคะคือดาวพระอังคารตามมาด้วยดาวพระพุธโคจรเดินเร็ว ตามมาด้วยการย้ายของดาวใหญ่คือดาวพระราหูค่ะ และตามมาด้วยดาวอาทิตย์นะคะ ในเดือนนี้นะคะจะมีการเกิดคราสถึง2ครั้งนะคะ ก็คือวันที่ 14 ตุลาคม เกิดสุริยุปราคาวงแหวน 28 ตุลาคม เกิดจันทรุปราคาบางส่วนนะคะ และนะคะที่สำคัญคือในเดือนนี้มีการยกย้ายของดาวใหญ่ ก็คือดาวพระราหูนะคะ ซึ่งจะออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 17 ตุลาคมเวลา 6:22 น.ค่ะ และในเดือนนี้นะคะจะมีดาวดวงใหญ่ก็คือดาวพระเสาร์เนี่ยที่เคยโคจรเดินถอยหลังมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนจะโคจรเดินหน้าแล้วนะคะ ในวันที่ 24 ตุลาคมนั่นเองนะคะ อันดับแรกนะคะ เนื่องจากว่าในเดือนนี้นะคะ จะมีเกณฑ์การยกย้ายของดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวพระเคราะห์ดวงใหญ่นั่นเองนะคะ ก็อยากจะขอมาชวนคุยเรื่องของดาวพระราหูก่อนที่จะเข้าคำทำนายของเดือนนี้นะคะ ดาวพระราหูเนี่ยนะคะ ท่านจะโคจรย้ายออกจากจุดที่มีอิทธิพลกับคนลัคนาราศีตุลเลยค่ะ เพราะว่าท่านอยู่ในช่องของคำว่าปัตตานีคืออยู่ฝั่งตรงข้ามกับลัคนาของเรามา1ปีครึ่งแล้วนะคะ ก็เป็นเกณฑ์ที่ใครมีเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนนะ มันจะเกิดเรื่องของความวุ่นวายถึงตัวเราเนี่ยมาตั้งแต่1ปีครึ่งที่ผ่านมานะคะ แต่ดาวราหูดวงนี้นะคะ ท่านจะโคจรเข้าสู่จุดอรินะคะ จริงๆจุดอริตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยเรียกว่ามันเป็นช่องเบียน หมายถึงว่าจะไม่ได้ส่งอิทธิพลมาถึงตัวลัคนาของเรานั่นเองนะคะ แต่นะคะมันก็จะยังมีข้อแม้ว่า เมื่อดาวราหูโคจรอยู่ในจุดอริก็ตามนะคะ แต่จะมี ในช่วงบางเดือนนะคะ ถ้ามีดาวพระเคราะห์มาสัมพันธ์เป็นเกณฑ์ของดาวราหูนะคะ ในช่วงเดือนนั้นๆก็จะเกิดเหตุของดาวราหูเกิดขึ้นด้วยนะคะ แสดงว่าราหูเนี่ยจะโคจรไปอยู่ในจุดที่ไม่ถึงดวงชะตาของคุณก็จริงใน1ปีครึ่ง แต่จะมีบางเดือนนะที่ดาวราหูจะมามีอิทธิพลกับคุณขึ้นอยู่กับว่านะคะ จะมีดาวพระเคราะห์มากระทบกับท่านหรือเปล่านะคะ ซึ่งเกณฑ์ของดาวพระราหูเนี่ยนะคะก็คือ1กุม ถ้าเกิดมีดาวพระเคราะห์อยู่ตรงนี้นะคะ มีดาวพระเคราะห์เล็งอยู่ตรงนี้ เรียกว่ากุมเล็งนะคะ เป็นเกณฑ์5นะคะ เกณฑ์9แล้วก็เกณฑ์6แสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่มีดาวพระเคราะห์นะคะ ดาวรายเดือนที่โคจรเนี่ยย้ายไปอยู่ในจุดที่มีวงกลมสีแดงนี้ ดาวราหูในช่องอริจะกระทบกับดาวดวงนั้นทำให้เกิดเรื่องทันทีนะคะ อย่างเช่นในช่วงของเดือนนี้นั่นเองนะคะ ที่ดาวราหูท่านก็จะย้ายใช่ไหมคะ ย้ายแล้วบังเอิญว่าจะส่งอิทธิพลนะคะ มาถึงดาวศุกร์ค่ะ มาถึงนะคะดาวอาทิตย์แค่วันเดียวนะคะเพราะว่าราหูย้าย17อาทิตย์จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ในวันที่18นะคะและนะคะในช่วงที่ดาวราหูย้ายเนี่ยจะกระทบแค่2ดวงนะเพราะว่าดาวพุธนะคะได้โคจรย้ายออกไปแล้วนะคะส่วนในช่องกัมมะและช่องกระดุมพระไม่มีดาวลอยอยู่นะคะก็เลยมองว่าการย้ายของดาวราหูครั้งนี้นะคะก็จะกระทบแค่2ดวงนะคะก็คือดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยมาฟังคำทำนายของดาวราหูที่ย้ายมาดูเรื่องของดาวราหูที่ยังไม่ย้ายก่อนนะคะราหูเนี่ยอยู่ที่ลัคนาราศีเมษมา1ปีครึ่งละและท่านกำลังจะย้ายออกไปดังนั้นตอนนี้ตอนที่ท่านกำลังจะย้ายออกไปท่านก็จะต้องให้ปฏิกิริยา กับช่องปัตตานีก็คือคนใกล้ชิดกับเราไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนคู่ครองหรือใครก็ตามอะที่แบบสนิทสนมเรามากจนเรียกว่าเห็นเขาเป็นเงาตามตัวนะคะก็คือราหูนี้มีอิทธิพลกับคุณแน่นอนตอนที่จะออกนี้นะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอะไรคะราหูมาจากช่องคำว่าปุตตะนะแสดงว่า1บุตรหลานบริวารนะคะจะมีอิทธิพลกับคุณในเดือนนี้การเรียนการศึกษาจะมีอิทธิพลกับคุณในเดือนนี้การเสี่ยงโชคการพนันจะมีอิทธิพลกับคุณในเดือนนี้นะคะลูกน้องลูกหลานบริวารนะคะคนที่มีศักดิ์ต่ำกว่านะคะจะมีอิทธิพลกับคุณในเดือนนี้นะคะก็แล้วก็เรื่องของการทำอะไรสนุกสนุกนะคะก็จะมีอิทธิพลกับคุณในเดือนนี้อันนี้ก็คือความหมายของดาวพระราหูแต่ทีเนี้ยดาวพระราหูท่านจะโคจรสัมพันธ์กับดาวนะคะ1ดาวพฤหัส2ดาวอังคาร3นะคะดาวพุธ ดาวอาทิตย์มาไม่ทันนะคะอาทิตย์จะสัมพันธ์กับท่านในช่องของคำว่าวินาศนะคะและดาวศุกร์ แสดงว่าราหูออกในครั้งนี้นะคะจะสัมพันธ์กับดาวหลายดวงเลยนะคะแล้วส่งอิทธิพลถึงคนลัคนาราศีตุลแน่นอนนะคะเพราะว่าดาวเกษตรเรือนนายของคุณนะก็เจอกับดาวราหูด้วยนะคะทีนี้เราลองมาดูนะคะว่าเอ๊ะการที่แบบว่าท่านส่งอิทธิพลนี้จะเป็นส่งผลดีหรือผลเสียมากกว่ากันนะคะราหูเนี่ยนะคะเจอดาวพฤหัส อันนี้เป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะแสดงว่าในช่วงเดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของ บุตรหลานบริวารนะจะเกิดเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องของการเรียนการศึกษาอาจจะมีอุปสรรคอาจจะมีปัญหานะคะเรื่องของ หวยหรือการเสี่ยงโชคนะคะก็อาจจะมีอุปสรรคอาจจะมีปัญหาไม่โดดเด่นนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูแถมยังไม่พอนะคะราหูยังเจอดาวอาทิตย์และพุธอันนี้ก็เป็นดาวคู่ศัตรูของดาวพระราหูแสดงว่าในช่องปุตตะค่ะที่เป็นเกษตรเจ้าเรือนของราหูเนี่ยเจอดาวคู่ศัตรูถึง3ดวงนะบุตรหลานบริวารมีเกณฑ์เจ็บป่วยมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์โยกย้ายนะมีเรื่องของอุปสรรคปัญหา แน่นอนนะคะและนะคะเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยบอกเลยว่าเดือนนี้ไม่เด่นนะคะ ได้ไม่คุ้มเสียนะหรือมีเรื่องของเกณฑ์การเสียหายนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเงินที่อาจจะต้องไปจ่ายกับบุตรบริวารอย่างนี้ก็ได้นะคะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเอาเป็นว่าช่องบุตรบริวารเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพราะว่าดาวเสาร์ก็โคจรอยู่ในช่องบุตรบริวารเสาร์แปลว่าเรื่องของความทุกข์ด้วยนะความทุกข์จะโคจรเดินหน้าในวันที่24นะคะใครบุตรหลานบริวารช่วงนี้นะคะแบบว่าไม่ได้อยู่ใกล้ชิดก็ต้องดูแลใกล้ชิดหน่อยนะลูกหลานบริวารของเรานะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่าก็ตามที่เราดูแลเนี่ยนะคะมีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยไหมหรือมันมีปัญหาอุปสรรคอะไรเรามีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบ้างหรือเปล่านะอันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะในช่องของคำว่าปุตตะนี่แหละบุตรหลานบริวารรวมถึงเรื่องของการเรียนการศึกษาอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายนะคะหรือว่า เสียเงินไปนะแต่ได้ความรู้น้อยลงนะหรือเสียเงินไปไม่ได้เรียนการเดินทางท่องเที่ยวนะทำอะไรสนุกๆที่เราเป็น passion ของเราอะนะคะก็อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือดาวคู่ศัตรูของดาวพระราหูนะคะแต่ราหูเนี่ยสัมพันธ์ดีกับดาวอังคารนี้เรียกว่าดาวคู่ธาตุราหูสัมพันธ์ไม่ได้เสียนะคะกับดาวศุกร์นะคะซึ่งเป็นดาวประจำตัวคุณด้วยนะคะก็เลยมองว่าราหูกับดาวอังคารมันเป็นดาวธาตุลมอะก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหว มีเหตุนะให้คน ลัคนาตุลนะได้เดินทางท่องเที่ยวไปทำอะไรสนุกสนุกนะแล้วก็อาจจะเพลินมากอะเพลินมากก็เลยแบบ เสียเงินมากนะหรือว่าอาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบว่าเราจะต้องทำหรือแบบบางทีลงทุนเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยก็แบบลงไปมากนะแล้วเกิดความเสียหายหรือสิ่งอะไรก็ตามที่เราแบบเป็น passion ที่เราจะทำอะเราจะทำมันแบบอย่างหมกมุ่นนะอย่างจริงจังแต่สุดท้ายสิ่งที่ทำแล้วมองว่าไม่ได้เด่นนะ นะคะเพราะว่าอย่างราหูกับดาวศุกร์อะค่ะท่านเป็นดาวที่เป็นในเชิงทางโลกอะคือกิเลสความมัวเมาลุ่มหลงอะโคจรสัมพันธ์กันแล้วดาวศุกร์ดันเป็นตัวคุณด้วยอะนะคะแล้วดาวศุกร์ดันโยกหลังคุณโยกหลังก็หมายถึงว่าไอ้เรื่องของกิเลสเนี่ยความอยากปรารถนาของคุณน่ะนะคะมันมีอิทธิพลกับคุณมากในเดือนนี้บางทีแบบ อยากไปเที่ยวอยากทำอะไรสนุกสนุกอยากเรียนอะอันนี้ชอบอยากทำสิ่งนี้เพราะเราชอบอะนะคะแล้วก็คิดว่าเราแบบมีเงินมีทองอะไรอย่างเงี้ยแล้วหรือแบบไปลงทุนอยากไปทำตรงนั้นตรงนี้คือ passion อะมันมี passion อะไรบางอย่างที่เราอยากจะทำแล้วสุดท้ายเนี่ยราหูดวงเนี้ยก็จะทำปฏิกิริยาคือมันเจอคู่ศัตรูเยอะนะกลายเป็นว่า passion ที่เราทำอะสุดท้ายมันก็ไม่ได้แบบดีหรือให้คุณกับกันกับเรากลายเป็นมัวเมาลุ่มหลงไปในเชิงที่แบบว่าไม่ได้ลืมหูลืมตาเลยอาจจะแบบว่าเกิดความขัดแย้งกับคนรอบด้านด้วยก็ได้ทั้งขัดแย้งกับคนรอบด้านนะคะทั้งอาจจะแบบเสียหายในเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ยบางทีเดินทางมากเพราะชอบอยากไปอ่ะนะคะก็เอาเงินอนาคตมาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยมองว่าความมัวเมาลุ่มหลง passion อะไรบางอย่างที่คุณกำลังจะทำในเดือนนี้ อาจจะต้องระมัดระวังเพราะมันจะสร้างเรื่องของความเสียหายมาให้กันกับคุณด้วยนะอันนี้คือราหูท่านน่ะจะย้ายออกเดือนนี้คือแสดงว่าเรื่องนี้เกิดแน่ๆแล้วเดือนนี้มีการเกิดคราดด้วยนะซึ่งราหูว่ามันก็จะมาจากคำว่าเนี่ยสิ่งสนุกสนุกความ ความมัวเมาลุ่มหลงนะการเดินทางการทำอะไรสนุกสนุกการเรียนหรือบริวารคนใกล้ชิดเนี่ยนะก็จะทำให้เรานะราหูจะดาวที่มาจากช่องลาภะนะมันเกิดเรื่องของความเสียหาย อาจจะแบบส่งผลถึงเรื่องกิจการที่คุณทำก็ได้นะคะบางที ขอลาแล้วลาอยู่ลาต่อนะคะอาจจะมีผลกระทบกับการทำงานประจำของคุณอย่างนี้ก็ได้บางทีแบบเพลินมากเกินไปนะก็เลยส่งผล ต่อหน้าที่การงานที่แท้จริงของเรานะคะทีนี้ราหูนะคะท่านก็จะย้ายออกไปจากจุดมรณะแสดงว่าเดือนนี้นะคะโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนเนาะเพราะราหูย้ายในช่วงกลางเดือนใช่ไหมคะมันเกิดแล้วนะ เกิดปุ๊บนะคะแล้วอย่างไรต่อนะคะราหูตัวนี้ก็มาจากช่องปุตตะอีกสิ่งนั่นแหละสิ่งที่เราโมเมาลุ่มหลงนะคะหรือบุตรบริวารสิ่งที่เราโมเมาลุ่มหลงเราจะรู้สึกว่าเราจะทำมันน้อยลงละเพราะอะไรเพราะว่าเราเจอ ในช่วงต้นเดือนคือแบบ ไม่น่าเลยไม่น่าไปเที่ยวเยอะเลยไม่น่าลงทุนเยอะเลยนะคะไม่น่าช่วยเขาเยอะเลยสุดท้ายก็เลยตกอรินะคะก็คือแบบความวุ่นวายนะคะมันก็จะไม่มีละนะคะอาจจะไม่มีเพราะหนึ่งไม่มีเงินนะคะไม่มีเพราะว่ามันอาจจะแตกคอกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเพราะว่าเราอาจจะตาสว่างแล้วว่าสิ่งที่เราทำ เอ้ยมันไม่ใช่นะมันไม่ถูกต้องเพราะดาวพฤหัสจะมาเล็งลัคนาคุณเนี่ยสติปัญญาจะเริ่มมีละนะจะเริ่มแบบมีการคิด ไตร่ตรองมากขึ้นนะคะแต่ราหูยังไม่จุดอริเนี่ยยังสัมพันธ์กันกับดาวศุกร์และดาวอาทิตย์1วัน1วันนะ แสดงว่ามันก็ยังมีความอยาก มันยังมีความอยากปรารถนาอยู่นั่นแหละนะแต่ไม่ได้แบบว่าทำให้เกิดเรื่องของความแบบเสียหายเท่ากับในช่วงของต้นปักเพราะว่าในช่วงต้นปักอะดาวราหูสัมพันธ์ถึงดาวหลายดวงมากๆแล้วล้วนแต่เป็นดาวที่เป็นผู้ศัตรู มากกว่าดาวที่เป็นผู้ที่ดีนะคะส่วนครึ่งปักหลังอะราหูกับดาวศุกร์นะคะมันเป็นเรื่องของแบบกิเลสนะมันก็ยังมีความอยากปรารถนาหรือมีเหตุให้ต้องแบบปรึกษาหารืออะไรกันอะไรเงี้ยเป็นการ brainstorm นะคะหรือเราอาจจะแบบคิดนะคิดอยู่ในหัวแต่ไม่ได้แบบว่าลงมือหรือลงแรง ก็เลยไม่ได้เสียหายมากสักเท่าไหร่นะคะอันนี้คือดาวพระราหูนะซึ่งท่านก็จะย้ายออกไปจากตัวคุณละนะคะ ใน1ปีครึ่งนี้ย้ายไปละราหูไม่ได้วุ่นวายแต่ท่านจะไปทำลายในเจ้าเรือนของคำว่าปุตตะนะเพราะว่าราหูเป็นเกษตรเจ้าเรือนของคำว่าปุตตะใครเป็นบุตรบริวารในช่วง1ปีครึ่งนี้น้องหมาน้องแมวหรือคนที่เรา ดูแลนะมีเหตุให้เกิดเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บมีเหตุให้เกิดเรื่องของความทุกข์ใจมีเหตุให้เกิดเรื่องของ อุปสรรคปัญหาหนี้สินนะคะมาจากบุตรหลานบริวารของเราก็ได้นะ งั้นเราลองมาดูในช่องของคำว่าปุตตะนิดนึงนะว่าเอ๊ะมันจะเป็นประมาณไหนนะในเดือนนี้นะ ในเดือนนี้นะดาวเสาร์เนี่ยดันมาโคจรกลุ่มอยู่ในช่องปุตตะซึ่งมันเป็นเกณฑ์พินทุบาทตามหลักโหราศาสตร์ด้วยนะบุตรบริวารทำเรื่องกับคุณแน่ๆทำให้เกิดความทุกข์ใจแน่ๆนะเพราะดาวเสาร์เจอดาวศุกร์นะบางทีเราอยากจะไปทำอะไรสนุกๆนะลูกก็กลับมาเสร็จลูกก็มาป่วยหรืออาจจะมีปัญหากับบริวารของเราเช่นเราไปทำอะไรสนุกๆนะให้ลูกน้องทำงานไปก่อนกลับมาลูกน้องอาจจะทำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันมาจากบริวารของเราแล้วดาวเสาร์เดินหน้าเต็มที่ในวันที่24นะการเดินหน้าของดาวเสาร์ไม่ได้มองว่าดีนะคะเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์การเดินหน้าก็คือเขามีกำลังมากอ่ะเสาเหมือนเสืออย่างเงี้ยอ่ะก่อนหน้านี้เดินถอยหลังก็อาจจะเสืออยู่ในเขาเรียกว่าเสือป่วยนะคะเสือแก่เสือเพลียแต่ตอนนี้เดินหน้าเป็นเสือเต็มที่แล้วนะก็จะทำความเป็นพินทุบาทก็คือความอึดอัดทุกข์นะเครียดนะกับเรื่องของบุตรหลานบริวารของเราอย่างมากแล้วจะต้องเสียเงินแน่ๆเพราะราหูจะมาเป็นกับกระดุมพระของช่องปุตตะอีกทีนะเป็นราหูค้นทรัพย์นะจะเกิดการเสียเงินนะกับหวยหุ้นกับการลงทุนกับการเรียนการศึกษากับสิ่งที่คุณไปทำอะไรสนุกๆกับ passion ของคุณกับลูกหลานบริวารของคุณต้องระมัดระวังว่าสิ่งนี้แหละทำให้คุณเสียเงินแน่ๆนะคะในเดือนนี้นะคะ แล้วนะคะอาทิตย์พุธนะคะก็จะมาเป็น สุภะของช่องปุตตะนะคะแสดงว่ามันเกิดเรื่องของความเครียดนะวิตกกังวลนะกับเรื่องของบุตรหลานบริวารระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยเหมือนกันนะเนี่ยอุบัติเหตุเกณฑ์การผ่าตัดเกิดขึ้นกับลูกหลานบริวารเพราะมันมีดาวปะเคราะห์ส่งอิทธิพลถึงตัวเขาด้วยนะขับรถขับลานะหรือเรื่องของตีรันฟันแทงเรื่องของฟืนไฟ อันนี้จึงจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของลูกหลานบริวารนะก็ประมาณนี้ราหูสัมพันธ์กับสิ่งนี้นะคะถ้าเกิดคุณไม่มีบุตรหลานบริวารคนที่ดูแลมันก็จะไปสัมพันธ์กับสิ่งที่คุณเป็น passion หรือเรื่องของการเรียนหรือเรื่องของหวยหุ้นอันนี้ก็ระวังหมดตัวนะจ๊ะอ่ะมาดูเรื่องของงานกันบ้างนะคะดาวการงานนะคะของคนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะเป็นดาวพระจันทร์แต่ท่านโคจรเดินเร็วเดี๋ยวเราลอง ดูดาวที่สัมพันธ์อยู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานและการลองตั้งลัคนาไว้ที่ช่องการงานนะคะคุณจะเห็นได้เลยว่าอาทิตย์พุธนะคะจะนะสัมพันธ์ถึงช่องการงานเรียกว่าเป็นเกณฑ์โยกหน้านะแสดงว่าในเดือนนี้นะมันจะแบบมีความรู้สึกว่า มันมีหน้าที่อ่ะอาทิตย์คือหน้าที่แสงสว่างดาวพุธคือเรื่องของการเจรจานะมันมีหน้าที่ที่เราจะต้องทำอะไรบางอย่างถ้าเป็นเรื่องของการแบบเจรจาซื้อขายการขายการทำธุรกิจนะก็มองว่าค่อนข้างโดดเด่นในช่วงครึ่งปักแรกนะเพราะว่าพอช่วงครึ่งปักหลังอะค่ะอาทิตย์กับพุธท่านจะโคจรมาอยู่ตรงนี้นะกลุ่มลัคนาของคุณแสดงว่าความโดดเด่นในเรื่องของกิจการการงานอ่ะการที่แบบเราทำตามหน้าที่ตามความรับผิดชอบอะไรของเราเนี่ยนะคะหรือแบบการคิดคำนวณการค้าขายการพูดจาการสื่อสารอะไรกลุ่มเนี้ยนะคะ มันจะเด่นแค่ช่วง ครึ่งปักแรกครึ่งปักหลังเนี่ยมองว่าอาจจะแบบเป็นช่วงแบบอยากลาพักร้อนเพราะงานหรือการค้าขายเอาไว้ที่หลังคือจะต้องพยายามอะนะบางทีแบบอาจจะไม่ค่อยแบบอยากจะทำสักเท่าไหร่อยากจะแบบลาลาหยุดหยุดมาบ้างหรือว่าไปทำก็อาจจะแบบไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอาจจะแบบว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะไรอย่างเงี้ยดาวศุกร์จะเป็นกระดุมพระของช่องการงานอีกทีหนึ่งนะแสดงว่าในเดือนนี้นะมันมีแบบว่าเรารู้สึกแบบทำงานอะไรที่ มันจะต้องแบบแต่งเนื้อแต่งตัวมากอะหรือแบบต้องอยู่ในเรื่องของแบบความสวยงามเช่นเดี๋ยวอาจจะต้องแบบว่าซื้อเสื้อผ้าใหม่ นะต้องแบบไปกินหรูอยู่ดีมันจะต้องแบบทำตัวเองให้แบบว่าดูดีดูสวยเพื่อการทำงานของเราอ่ะบางทีก็อาจจะแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผมอะไรแบบให้พร้อมมีแบบเรื่องของการเสียเงินเสียทองไปเพื่อให้เราดูดีดูสวยดาวศุกร์คือดาราไงแต่ไอ้ที่ทำน่ะจริงๆแล้วก็ ไม่ได้ happy นะบางทีแบบว่าเงินที่มีก็ไม่ได้อยากจะเอาไปทำแบบสวยทำหล่ออะไรขนาดนั้นแต่มันอาจจะเป็นเหมือนแบบไฟบังคับหรือมีความจำเป็นเช่นบางทีเราอาจจะต้องแบบออกงาน ต้องไปตรงนั้นตรงนี้มันเลยต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เพิ่มมากขึ้นนะแต่จ่ายออกไปก็จะมีแบบความทุกข์เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยนะคะโคจรเล็งนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะดาวราหูเนี่ยจะมาเป็นสุภะของช่องการงานอีกทีนะแสดงว่าครึ่งปักแรกเนี่ยนะคุณมีหน้าที่อะไรที่จะต้องทำงานมีหน้าที่อะไรที่จะต้องแบบว่าแบบแต่งตัวดูดีนะแบบเชิดหน้าชูตานะแต่ช่วงกลางปักมองว่าเรื่องของงานไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ทำให้คุณแบบว่าอาจจะไม่ได้แบบเป็นในเชิงแบบลงมือทำอ่ะเป็นอะไรที่แบบ อยู่ในแบบหัวคือเหมือนแบบนั่งวางแผนอ่ะสมมติว่าเรานั่งตบยุงอยู่ที่ออฟฟิศใช่ไหมขายไม่ค่อยดีเลยช่วงครึ่งปักหลังอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบในเชิงแบบงั้นเราแบบในหัวเราก็จะคิดอะว่าแบบจะวางแผนจะทำยังไงดีนะให้งานมันแบบว่าโอเคมากขึ้นกว่านี้ พอดาวราหูออกอะค่ะดาวพฤหัสท่านจะลอยอยู่องค์เดียวนะคะก็มองว่าครึ่งปักหลังอะมันจะเป็นในเชิงของการแบบหาความรู้อะนะเช่นแบบงานขายหรืองานประจำอะไรอย่างเงี้ยมันซาซาคุณก็อาจจะแบบ พยายามหาเขาเรียกนะหาความเจริญให้กันกับคุณใช่ไหมคะเช่นอาจจะแบบไป take course ไปเรียนอะไรแบบบางอย่างเพิ่มเติมอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดาวการเงินดาวการเงินคือดาวพระอังคารโคจรกุมลัคนาเป็นประโหคือดาวอังคารเนี่ยกว่าจะโคจรมากุมลัคนาเนี่ยนะคะใช้เวลา1ปีครึ่งนะเพราะวงโคจรของดาวอังคารคือ1เดือนครึ่งนะ1เดือนครึ่งต่อ1ราศี1ปีครึ่งถึงจะกลับมา ที่ตรงจุดนี้นะแต่นะคะแทนที่ดาวการเงินจะให้คุณซึ่งปกติการเงินกุมลักษณ์มันเป็นเกณฑ์ได้เงินอยู่แล้วนะแสดงว่าคนตุลมีเกณฑ์ได้เงินนะแต่จะเสียเงินมากกว่านะเพราะอะไรเพราะว่าดาวอังคารน่ะดันโคจรกุมร่วมนะกับดาวคู่ศัตรู1กับ4เนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูของช่องการงานเลย นะหมดไปกับเรื่องของการทำบุญทำกุศลหมดไปกับเรื่องของการเดินทางหมดไปกับเรื่องของแบบว่า ตำแหน่งหน้าที่หรือภาระอะไรบางอย่างที่เราจะต้องทำแบบเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยเช่นสมมติจ่ายค่าประกันเดือนนี้มันถึงเวลาต้องจ่ายละหรือภาระหน้าที่อะไรบางอย่างที่เราต้องทำอ่ะที่มันจะต้องจ่ายเดือนนี้เป็นแบบประจำปีอ่ะมันก็เลยจะต้องออกไปแล้วดาวอังคารก็เจอดาวเสาร์อีกนะคะก็คือเรื่องของแบบค่าใช้จ่ายซ่อมบ้านซ่อมรถเรื่องของบริวารหรือคนในครอบครัวเรื่องของการเรียนการศึกษาเนี่ย โอ้แสดงว่าเงินน่ะได้จริงนะแต่ได้แบบประนะประแปลว่าได้น้อยอ่อนแรงคือสมมติว่าได้แบบประมันก็จะแบบสมมติได้100ก็ไม่ถึง100อ่ะแล้วดาวปรับประเคราะห์ตรงเนี้ยคือดาวที่จะทำให้เสียนะเสียออกไปนะคะดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็คือ มันก็จะแบบมีเหตุให้เราแบบรู้สึกแบบอยากที่จะใช้เงินหรือมีเหตุอะไรบางอย่างอะที่มันแบบมันจะต้องเสียเงินออกไปเพราะศุกร์คือเรื่องของความสวยงามเรื่องของกิเลสโคจรโยกหลังตัวเราอะเดือนนี้มันเหมือนมันต้องซื้ออะไรบางอย่างเข้ามาก็ยิ่งทำให้แบบว่าเกิดเกณฑ์การเสียเงินมากขึ้นไปอีกนะแล้วมีอะไรพอที่จะช่วยได้นะดาวพฤหัสจริงๆเป็นดาวที่ดีนะกับดาวอังคารเรียกว่าดาวคู่สมพลนะแสดงว่ามันยังพอได้อยู่นะในเรื่องของแบบออกเดินทางไปนะบางทีแบบว่าไปเขาเรียกว่าอะไรไปตั้งบูธตรงนั้นตรงนี้มันก็ยังพอแบบหาเงินได้อยู่นะแต่ถ้าเกิดพูดว่ารายจ่ายเนี่ยมากกว่ารายรับนั่นเองนะเลยมองว่าการเงินเสียละเดี๋ยวเราลองตั้งลัคนาไว้ที่ช่องการเงินมฤตยูจะมามีอิทธิพลกับช่องการเงินทันที นะคะมฤตยูเป็นดาวที่ไม่ดีอยู่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าแปลแบบว่าความหมายแบบกลางๆคือความอาเพศเสียหาย เงินอ่ะมันแบบเป็นดาวมฤตยูอ่ะมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะยกเว้นเป็นพวกเงินมรดกใครรอเงินมรดกอยู่ก็ เงินเจ็บเงินป่วยเงินประกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นในเชิงของเงินลักษณะนี้ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ย ดาวการเงินถ้าแบบ ดาวประจำตัวของดาวการเงินเป็นดาวมฤตยูมันก็คือไม่ดีอยู่แล้วนะคะเผลอๆอาจจะได้เขาเรียกว่าได้งานแบบ น้อยลงอ่ะนะคะเพราะดาวมฤตยูสิงห์เรือนศุกร์เนี่ยนะคะมาอยู่ตรงนี้ดาวศุกร์จะเป็นกรรมะของกระดุมพระอีกทีก็คือสิ่งที่เราแบบทำเป็นประจำอ่ะมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ทำให้เราได้เงินเหมือนเดิมนะแล้ว6เจอ7อีกก็เลยเกิดเรื่องของความทุกข์ใจนะ เลยว่ามองว่าเรื่องเงินเดือนนี้เห็นละนะคะว่าไม่ค่อยโดดเด่นจริงๆนะจึงต้องระมัดระวังในการใช้เงินนะคะสำหรับคนลัคนาตุลนะมาดูเรื่อง งานเงินความรักความรักคือดาวพระอังคารอ๋อความรักกับดาวการเงินเป็นดาวดวงเดียวกันคือคนตุลเนี่ยเมื่อไหร่มีรัก เมื่อนั้นมักมีเงินนะไปเที่ยวอะไรเฮฮากันเมื่อไหร่รักหมดนะคะเงินก็หมดเหมือนกันหรือพอเราไม่มีเงินเราก็ไม่อยากจะออกไปหาความรักนะเพราะว่าเราอาจจะเป็นพวกแบบว่า ชอบเปย์หรือว่าชอบแบบอะไรที่แบบหรูหราฟุ้งเฟ้อไงบางทีมีรักเราก็อยากจะโรแมนติกหวานแหววไปตรงนั้นตรงนี้มีรักมักมีเงินไม่มีรักก็มักไม่มีเงินนะจ๊ะ ดาวอังคารโคจรมากุมลัคนา นะคะแต่เจอคู่ศัตรูเยอะเลยเหมือนเมื่อกี้เรื่องของการเงินก็มีคู่ศัตรูเยอะเลยนะคะใครมีคู่นะคะในช่วงเวลานี้คู่ของเราเนี่ยนะคะมาอยู่ใกล้ชิดติดตัวเราเลยนะมันอาจจะแบบเป็นช่วงเวลาที่เขาเจ็บป่วยและเป็นช่วงเวลาที่เขาแบบ ไม่มีศักยภาพเลยต้องแบบมาหวังพึ่งเราอยู่ใกล้ชิดติดตัวเราแต่เขาก็มีอุปสรรคปัญหานั่นเองนะคะเพราะว่าดาวคู่ครองเนี่ยโคจรโอ้โหร่วมกันกับดาวคู่ศัตรูทั้งนั้นเผลอๆอาจจะระวังเรื่องของการมีปากเสียงของคุณกับคู่ครองนะคะหรือคู่ครองมีเรื่องของเกณฑ์การเจ็บป่วยเรื่องของการผ่าตัด นะเรื่องของความเสียหายอะไรบางอย่างเนี่ยเราลองมาวางลัคนาไว้ที่ช่องปัตตนิดูนะคะ คือราหูเพิ่งออกไงเพิ่งออกจากช่องปัตตานีอ่ะในช่วงครึ่งปักแรกอ่ะมันเป็นช่วงที่คู่ครองของเราอ่ะตกลงจะเป็นราหูหรือจะเป็นพฤหัสนะคะคือเดี๋ยวก็ผีบ้านะคะเดี๋ยวก็เป็นครูนะเดี๋ยวก็เป็นโจรนะคะเดี๋ยวก็บ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเขาจะมีแบบอารมณ์สองขั้ว นะคะ แต่พอราหูออกเนี่ยในวันที่17ตุลาคมราหูออกไปแล้วเขาจะเป็นดาวพฤหัสแล้วนะแสดงว่าคู่ของเราอะนะคะในช่วงครึ่งปักแรกก็อาจจะแบบดูเหวี่ยงวีนนะหรืออาจจะทำให้เกิดการปะทะคารมนะหรือมีอารมณ์อะไรกันบางอย่างหรือเขาอาจจะแบบมีปัญหาอะไรมากมายหลายอย่างนะแต่มองว่ากลางปักไปเนี่ยนะคะเขาจะกลับมามีสติปัญญาเนี่ยดาวพฤหัสจะโคจรกุมลัคนาของเขาเขาจะกลับมามีสติปัญญาเขาจะเป็นคนนึงนี่แหละนะที่จะช่วยคุณนะเพราะดาวพฤหัสดวงนี้จะสัมพันธ์กับดาวอังคารดาวอาทิตย์ดาวพุธนะคะซึ่ง คุณอยู่ที่ลัคนาคุณเพราะว่าเมื่อกี้ดูแล้วเหมือนคุณจะเพลี่ยงพล้ำนะในเรื่องของการเงิน นะมองว่าเรื่องของการงานช่วงครึ่งปักหลังคุณก็ไม่โดดเด่นใช่ไหมคะกลายเป็นว่า ครึ่งปักหลังคู่ครองของเราโดดเด่นเขานี่แหละจะเป็นคนที่มาช่วย save ตัวคุณนั่นเองนะเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องต่างคนต่าง save อะครึ่งปักแรกดูคุณจะโอเคมากกว่าเขาถ้าเขาดูบ้าๆบอๆหรือว่าดูแบบว่ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องแบบว่าคิดไว้แล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวกลางปักนะเดี๋ยวเราจะมีปัญหาบ้างนะก็จะได้ผลัดกัน ดูแลนะ คู่ของเราเนี่ยดาวมฤตยูจะโคจรนำหน้าลัคนาของเขานะคะเป็นเหตุให้ เขาอาจจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของความเจ็บความป่วยความตายนะเช่นแบบ ต้องแบบไปงานขาวดำหรือต้องไปดูแลคนป่วยหรือเขาเองเนี่ยนะคะก็อาจจะมีความรู้สึกทุกข์ระทมนะคะหรือไปสัมพันธ์กับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บบุตรหลานบริวารเขาอาจจะเจ็บป่วยเช่นเขาดูแลญาติพี่น้องนะดูแลใครก็อาจจะมีแบบเหตุทำให้เขาต้องเข้าไปสัมพันธ์นะคะแล้วก็ดาวเกตจะเป็นสหัชชะของช่องคู่ครองอีกช่วงนี้นะแฟนเราเนี่ยนะคะก็อาจจะแบบว่าเป็นในเชิงของธรรมะธรรมโมมีการเดินทางนะเดินทางไกลหรือว่าเข้าไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศมากหน่อยนั่นเองนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคู่ของเรามองว่าช่วงครึ่งปักหลังโอเคนะครึ่งปักแรกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนลัคนาตุลใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักไลน์ได้เลยใครสนใจซื้อหนังสือนะคะสวดพลิกชีวิตราคาพิเศษนะคะก็แอดไลน์ได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ